3 เดือนต่อมา นี่ จางยองกุ๊ก วันนี้เลิกเรียนแล้วไปเตะบอลกัน โอ้ นายชื่อจินซอฟใช่ไหม นายน่าจะเลิกสูบบุหรี่และไปเตะบอลแทนนะ ทำไมล่ะ เป็นอะไรของนายเนี่ย ฉันต้องไปอ่านหนังสือน่ะ อะไรนะ เพราะตอนนี้ฉันต้องหาทางอื่นนอกจากการเป็นนักแสดง ถ้าฉันอยากทำให้แม่มีความสุข ฉันเอาแต่เตะเตะไปเรื่อยจนถึงตอนนี้ จากนี้ไป ฉันต้องพยายามเพื่อให้ได้เกรดดีขึ้น เพื่อน การสอบผ่านไปแล้ว นายจะอ่านหนังสืออะไรอีก สุดท้ายจะเอาไปทำอะไรกัน เพื่อแม่ของฉัน ต้องไม่เหมือนชาติที่แล้ว คราวนี้ ฉันไม่เป็นนักแสดงอีก วันนี้คือเหตุการณ์สำคัญ นักเรียนคนหนึ่งได้คะแนนดีมากในการสอบครั้งนี้ เขาได้ที่ 12 จากนักเรียนทั้งโรงเรียน จางยองกุ๊กได้คะแนนดีในการสอบครั้งนี้ จางยองกุ๊ก คราวที่แล้วเขาเก็บตกนี่ อะไรวะ ขอบคุณครับ ดี ก่อนอื่น ดีใจด้วยกับเกรดของเธอ ตอนเที่ยง ไปที่ห้องครูใหญ่ด้วย เข้าใจแล้วครับ นั่นสีหน้าของคนที่ได้อันดับที่ 12 ของโรงเรียนเหรอ อันดับที่ 12 ของทั้งโรงเรียนเหรอ ฉันอ่านหนังสือแทบบ้าตลอดคืน จนไม่ได้นอน ความจำและความเข้าใจบทเรียนของฉันพัฒนาขึ้น ตั้งแต่ฉันกลับมา ฉันอาจจะคาดหวังว่าผลจะออกมายอดเยี่ยม พ่อหนุ่ม จางยองกุ๊กตามครูมา ครับ เก่งมากเลย ใช้เทคนิคอะไรอ่านหนังสือเหรอ ผิดหวังจัง ฉันต้องไปแล้วอ่ะ โชคดีที่การสอบจบแล้ว ฉันจะไปช่วยแม่ ห้องครูใหญ่ เธอโกงข้อสอบหรือเปล่า เปล่าครับ แล้วเธอทำคะแนนแบบนั้นได้ยังไง คิดว่าครูไม่รู้เหรอว่าคะแนนสอบกลางภาคเธอเป็นยังไง มันเข้าท่าเหรอ ที่คนที่ได้ที่โหล่ของฉัน จะได้ที่12ของโรงเรียน หลังจากการสอบนี้น่ะ ต่อให้ไปถามหมา มันคงตอบว่าไม่สมเหตุสมผลเลย หมาจะพูดได้ยังไงครับ ตลกจัง อะไรนะ ดูเจ้าเด็กนี่สิ ไร้เดียงสาอะไรแบบนี้ ผมคิดว่าอาจารย์คงไม่รู้เหมือนกัน อาจารย์เอาเพื่อนร่วมชั้นที่ขี้เกียจที่สุดมาไว้หน้า หลังแล้ว ก็ตรงข้ามผมไม่ใช่เหรอ ถึงผมจะพยายามลอกพวกเขา แต่พวกเขาคงหลับก่อนที่จะทำข้อสอบได้ซะอีก อีกอย่าง อาจารย์ อาจจะคิดว่าผมขโมยข้อสอบมาก่อน และผมอาจจะมาสอบด้วยการจำคำตอบ และคำถามไว้แล้ว ถ้าอาจารย์ไม่มั่นใจ ให้ผมสอบใหม่ก็ได้นะ ผมไม่มีปัญหาเลย ถ้ามันจะทำให้อาจารย์พอใจแล้วก็ ฮะ ก็ได้ เธอกลับห้องไปได้แล้ว รับทราบครับ เจ้าเด็กบ้า นิสัยเจ้าเด็กนี่ เปลี่ยนไปจนน่าแปลกเลย อ้าว ยองกุ๊ก มาเตะบอลด้วยกันสิ นี่ ทูมา เขาไม่เตะบอลแล้ว ฮะ ยองกุ๊กน่ะเหรอ ฉันไม่ว่างอ่ะ พวกนายเล่นให้สนุกนะ อะไรกัน หมู่นี้เขาเปลี่ยนไปมากเลยไม่ใช่เหรอ ฉัน ย้อนกลับมาแล้ว แม่ ยองกุ๊ก ทั้งหมดนี้ คือฝันงั้นเหรอ บางที มันอาจเป็นโลกจินตนาการในหัวของฉันก็ได้ ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวาจัง ให้โอกาสผมอีกครั้งเหรอครับ ชีวิตนี้ แม่ครับ ลูก มาทำอะไรที่นี่น่ะ เพิ่งสอบเสร็จครับ ก็เลยมาช่วยงานแม่ไง อะไรนะ แม่คงแปลกใจน่าดูสินะ ไม่สิ ลูกต้องพักผ่อนสิ อีกอย่างฉันไม่เคยมาตลาดนำฮัง มาก่อนเลย ฉันเคยเป็นลูกชายที่รู้สึกอับอายที่ต้องขายปลาในตลาดมาตลอด ฉันไม่อยากเสียใจอีกแล้ว ฉันจะไม่มีทางพลาดโอกาสที่ได้รับมาอีกครั้ง ไหนๆ ผมก็มาแล้ว ให้ผมช่วยเถอะครับ ไหนดูสิ ปลาพวกนี้ดีไหมนะ ถึงแม่จะออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ แต่สินค้ายังอยู่ในสภาพดี ที่ขายส่งคงขายหมดแล้ว เขาต้องซื้อสินค้าที่เหลือจากร้านขายปลีก เพราะงั้นเลย แตกต่างกันด้านคุณภาพ และเขาต้องขายน้อยลงมาก ฉันไปหาพ่อค้าขายส่งกับแม่พรุ่งนี้ดีไหมนะ อีกอย่างต้องเปลี่ยนการวางของใหม่นิดหน่อย ยองกุ๊ก ไม่หนักเหรอลูก แม่ก็ชอบใจอยู่หรอก แต่ลูกต้องพักผ่อนก่อนสิ อย่าพูดแบบนั้นสิครับแม่ ผมอยากช่วยนะ ชีวิตชาติก่อนของฉัน ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการแสดง ฉันต้องทำงานอื่น เพื่อเลี้ยงตัวเอง ฉันต้องทำงานเป็นคนขับรถ แบกหามสินค้า แต่สิ่งที่ฉันทำได้ดีคือ การขายปลา ที่ฉันได้เห็น และได้เรียนรู้จากแม่มาตั้งแต่เด็ก ฉันไปมาระหว่างตลาด และซุปเปอร์มาร์เก็ต และขายปลาได้เยอะมาก ตอนนั้น แม่ฉันไม่มีทักษะทางธุรกิจเลย จะประสบความสำเร็จในตลาดปูซานโดยไม่มีทักษะทางธุรกิจเลย เป็นเรื่องยาก ถ้าฉันได้ประสบการณ์ของฉันกับร่างกายวัยเด็กตอนนี้ ด้วยเสียงที่ดังและการออกเสียงให้ดี เอาละครับ ทุกคนเร่งเข้ามาเร่งเข้ามา เราขายปลาแมคโครเรลถูกๆ อร่อยอร่อยนะครับ มีโซเลวกับทูน่าด้วยนะครับ มาดูกันได้เลยครับ ทูน่า ฮะ เขาว่าไงนะ ยองกุก ลงมาเดี๋ยวนี้นะ ผมว่าเจ้าเด็กนั่น ต้องเต็มไปด้วยพลังวัยหนุ่มแน่เลย เสียงเขาก็ดีด้วยนะ ดูนั่นสิเถ้าแก่ ขอบคุณพระเจ้า ดึงความสนใจได้แล้ว ซาชิมิกับแมคโคเรลให้กับลูกค้า5คนแรกปลามาใหม่สดๆทุกวันเลยนะครับ มาดูก่อนได้ครับ แต่นักเขียนชเวไปที่ส่วนในการถ่ายวันแรกแบบนี้มันถูกแล้วเหรอ วันแรกของหนังสือลูกรักของฉัน ทั้งที จะให้ฉันนั่งเฉยๆดูลูกตัวเองได้ยังไงกันคะ นักเขียนชเวอึนซอก ฉันรู้สึกประหม่าเวลาเธอพูดแบบนั้นนะ ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันเอาชีวิตมาเสี่ยงเพื่องานนี้นะสเวอึนซอก นักเขียน ชายหนุ่มในเดือนสิงหาคมของช่องละคร KBC ในฐานะ คนคนหนึ่งที่เสี่ยงชีวิต และความตายนายดูมีตีนกาบนหน้าเยอะไปหน่อยมั้ง คุณเสนอชาให้ตอนดูนักแสดงแม้ตอนอยู่บนรถไฟเหรอ นักแสดงสมทบชื่อดังของช่องละคร KBC ไม่นะ ฉันชอบบทนำ แต่ทำไมตัวฮาจินตัวหลักเป็นเด็กล่ะ ไม่ใช่ว่าเด็กคนนั้นแสดงได้ดีมากหรอกเหรอ ฉันจำได้ว่านักเขียนวังชมเขาหลายครั้งด้วยนะ ฉันน่ะเก่งกว่าเพื่อนร่วมงานอีกนะ เพื่อนร่วมงาน ฉันไม่ชอบสำเนียงท้องถิ่นอ่ะ มันดูเหมือนใส่เสื้อผ้าไม่ตรงไซส์เลย จริงนะ ทำไมคนที่เกิดและโตในโซล ถึงดูถึกและดูบ้านนอกกว่าคนที่เกิดและโตในปูซานได้ล่ะ สำหรับทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาผมรับประกันคุณภาพเลยนะครับ วันนี้แมคโครเรลตัวหนามาก ตอนแรกนึกว่าจับปลาฉลามได้ซะอีก เธอไม่ลืมหั่นให้พร้อมเสิร์ฟใช่ไหม แน่นอนครับ ผมแอบใส่สูตรเลวเพิ่มให้ด้วยนะ ถ้าเถ้าแก่รู้ผมต้องโดนดุแน่ เก็บเป็นความลับนะครับ จะดูอันนี้ไปเพิ่มด้วยไหมครับ ขอบคุณครับ ต้องมาดูใกล้ๆ จะได้รู้ว่าเป็นจอร์จหรือโจนะครับ เขาตลกมากเลย ไม่แปลกนะ ที่จะฉลาดแบบนี้ ไม่ได้นะครับ ถ้าจะถ่ายรูปแล้วก็ ซื้อสักชิ้นก่อนค่อยถ่ายสิ เจอแล้ว